ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ส่วนไสโย ส่วนดังโบลมสีชนใจผู้งามจอมเจือนเจ้าจอม จางบุญสุสัก ใจสอบหกทางกอบกามการเป็นเดียสจันเสียงเนืองนานเกินกองเสียงเตือนทองทวน สากลคนเทพใจสันสะทันปันทั้งปวงทางเข้าหลวงสินโนลาน ไหววันวาทวายสารกับสังสัตตาบัวรพันเกตสันถูกกอมกันหอระดาน เขาจักวันกวยกวนแกงทวนทุกแห่งเหาะไปมาบุติทาลังปวัตเห็นตนเทว วาวสีตวันเทตาบิกเวนดูลามภิสุทั้งหลายยามให้โศกเศร้าและโศกา สมา เตียนโทนตนทรงธรรมจำศีลภาวนาเมตตาไพ่แพง ชาลาตลามปวสีบนินทาที่ลานก็ไม่ยังฝนโบกกระพานก็จะตกลงมาในคงเขตประเทศที่สลานตาวาเทวันในกระบัดนั้นนันตาสุนิสาพุตโต คือวลันทั้งสองผู้เลิศแล้วเมียออกแก้วใสสมอนกับทั้งเวสสันดรตนหยดยิงลูกแก้วกิ่งทั้งสองจอมเจิงเจ้าที่สนใจปัญญาไว้คิดมอมอ กาบทั้งนางน้อยนอบุตรดีกามทั้งทีสะไพราชมตี จึงลงมาสนุกความพร้อมโอ้ยอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยะถาในกะละ ยามนั้นอันยะถาในกะละยามใดโลมหังสานังหนังหัวพองยี่เหยื่อคำเครือตัวโลกาตถาในกะละยามนั้นภิกขเว ดูลาภิกษุทั้งหลายยามให้โศกเศร้าและโศกา สาเพรตาจามงมวลถูกโมสาผู้พอหมุนมาตั้งเสนามนตีเส้นที่และด้วยคาม นายมาพร้อมพวกมูธนุหานพุงอาจารย์และนักปราชญ์อำมาตย์พร้อมหมู่โยธาเขาก็เนื่องกันมาสมสูสาผู้พร้อมหนึ่งน้องนาบันไดเจ็บสองอ่างโขเพนี้เขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า ห้องหำเอาเต็มดว งกลางพงไปหิมาเวทเหนือโนก ทาง หาลือกะสาวังใบไม้ล้นดอกไม้มนดงหลวงในไฟกวงรถสมาด ห้องให้ขาดใจตายสลบตบกับตินจองใจอบัตไทยทุนผม ยินอารมณ์ลำบากจิตอยากหน่วยดอมเท้าบาเบาบ่เมื่อเมือง พนมมือเนื่องทั้ง10 นิ้วตั้งไหวเหนือระวังคิ้วไหวสาธุการข้าน้อยขอวอนวานดอมซองกษัตริย์ไทยแก่นไทยห้องหำไม่ลูกบวอน เสินผู้ทอนแก้วเจ้ากับทั้งนางนองเอามิงมาที่ตนเป็นบรมเหสีผู้เลิศแล้วเพื่อเมียพันแผ่วแก่สิพี่ด้วยสีสวัสดีโบราณ อาไหวพระเวสสันตระเจ้าวานตันชโนโอโพดังนี้เป็นเขานับตั้งแต่พระบาทเจ้าเจือละจากนี้มึงมา อาตาเครื่องใจไผเหตุว่าพานี้เมื่อบ่ได้ไผสิเป็นเจ้าแผ่นทรง เสินพานี้เมื่อเป็นเจ้าเป็นเงาเจืองจอมพลแก่สกุลแหลงลาแก่ไฟฟ้าและแสนเมืองคอยโยดสักเงืองผ่านแผ่วเสินพานี้เมื่อสถิตประสาทแก้ว ให้มันหุงเหืองโหมเสินพานิเมื่อสมเหมือนนกปันนางนกนาเสินพานิเมื่อเป็นเจ้าแก่สีพี่ด้วยสีสวัสดีบราเสินมหาราชเจ้า เดี๋ยวนี้ยาสุนานผู้กาขอวอนวอนไหวสมเด็จมหาราชเจ้า ถ้าเลียนตัวอุโปดังนี้เป็นเขาเสินมหาราชเจ้าไปเป็นเงาแก่สีพี่เสินพานิมือเป็นปากเป็นคำปากเกณฑ์เก้าเสินพานิมือเป็นเจ้า เป็นเงาเพียนทรงโอโปสองกษัตริย์แก่นไทยบ่สมบ่ควรพานิสิมาปาลานครเจ้านิไว้ ให้มันเศร้าเก่ามองเสินเจ้าเมื่อปุ่นปองของเมืองเรื่องไฟฟ้าเสินทั้งลูกสะใภ้ลามนางแก้วมิงมาที เสินพนิเมื่อตะเวยสิพี่เลี้ยงลาแก่ไฟฟ้าและเสนาเสินพนิขึ้นเมื่อหาโยนท่าและอำมาตย์กาบทั้งหับมหาดพร้อมพุงโมวนตี เสินพนิขึ้นเมื่อหาบุตรดีแม่แก้วกับทั้งองค์พันแผ่วพญาพอปิตามเสินพนิขึ้นเมื่อเหลืองทารกาลูกน้อยอ่อนๆเสินตอนเท้า เมื่อทุ่มเจ้าไผ่โพนเสินพนิขึ้นเมื่อห้องวิจัยโยนปานศาสตร์เสินมาลาเจ้าเดี๋ยวนี้ อย่าทุนานฝูงข้าขอวอนวอนไหวสมเด็จมาราชเจ้าซ้ำเท่าสามที บ่สาบ่สาพาเจ้านี้สิมาลาปราสาทแก้วให้มันเศร้าเกาสีเจ้าสิมาลาบุรีเบียงใจไว้ให้มันห่างเป่าเปลี่ยนบ่สาบ่สาสมเด็จมาราชเจ้า สิมาเอา ผ้าไม่เป็นห่มต่างเฮือนสิมาเอาเดือนดาวต่างแสงกระบองไตสิมาสันหมากไม้ต่างเขาและอาหาร สิมาเอากวางฟ้านเป็นหมู่น้องสิมา เอากวางฟ้านเป็นหมู่น้องเซินพนิเมื่ออยู่ห้องเสวยเมืองตุ้มไผ่ยาในลาเป่าเสือผุงหมู่วงสาม อย่าในลากัญญานางสนุ่มนุ่มน้อยอย่าในไล่ลาคอยป้าปล่อยเสนาเสินมาลาเจ้า เดียวนี้ อย่าสินานเสินพระในเมื่อเป็นเจ้าเสวยเมืองดังเก่าเป็นเท่าเราสองที สาคติยาปะพังนิติตังก็วาลานิติตาก็วาแล้วทอนี้ให้ตีความ ให้เนโย โอ้ย นา